อ่านู่นนี่ได้ถุงอะไรเนาะนี่อ่ะหมูสุกพอดีหมูสุกพอดี
เมื่อกี้ไปออกรบกับไอ้แดจังกึม
อาจจะดูมอทำไมบ่
ลงมาไม่
แม่นบ่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลย
มา
โหลดพี่ลึก
หาอัพโหลดตอนนี้
คลิปว่าหันเลยเนี่ยคลิปพี่นาทีเลย
เกะจะไหนวะ
อันนี้ก็เคลียร์นะเคลียร์ประเด็นนะครับ
ม้วนมากไปเด้อนะ
ก็ FC จะได้ไม่ต้องถามผมอีกผมเรียกเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาเขาถาม
ไปให้น้องแม่
ผมแทบจะไม่อยากลุกจากที่นอนเลย
ออกมา
ก็ เอ้าพี่เอ็มมื้อนี้วันมื้อนี้วันอย่าง
เข้าแล้วน้ำนี่เนี่ยนะ
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อเช้ากินข้าวกับอย่างเนาะอยากรู้ว่าจ่าเอ็มกินข้าวเช้ากับอะไรว่าจะถามมาหลายมื้อแล้ว
กินกับ
แต่ละเทือเนี่ย
กินกับลุงพันธุ์
อ๋อกินกับลุงพันธุ์
เดี๋ยว
เข้าใจแล้ว แสดงว่ามาแต่ละเทือนี่ก็กินกับลุงพันธุ์บอกบ่เคยเห็นพี่เอ็มไปกินร้านประจ
นานทีนั่นแหละ
ำนานๆทีนะฮะ
เอานู่ไปไหนอ่ะ
ก็เลยเกิดการสงสัยนะครับ
อ๋อ
เป็นห่วงนะเป็นห่วงพี่เอ็มนะครับเพราะว่าจะกินข้าวไม่ตรงเวลาเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะครับ
ครับครับ
เอาไหนน่ะไปอีกระบอก
โฆษณา
โอ้ยมันไม่ได้ซีคลิประบอก
วงโคจรวงโคจร
คนได้คลิปกันทั้งนั้นเลยฮะ ผมยังไม่มีอ่ะไม่เป็นไร เอาแต่ไลฟ์สดก็พอ
ในรอยคลิปบอก
เดี๋ยวพี่ต้นฮักก็ เอ้า
เจ้าคือกันติ
เอาโอ้โหเอาให้เห็นอันนี้เลยเหรอพี่เอ็มเจ้ากับโพดโพของโมมักแตงเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ซูมซูมซูม
ซูมซูมให้เห็นแบบอ่ารูขุมขนเลย
เอาน้องก้าเอาไปซอยนี่ซุกแล้วล่ะ
เก้าซอยเก้าเอ้ยเก้า
สวัสดีคุณผ่องใสนะ คุณ
เอาเล็กย่างมาเด้อเหลืออีกสิ่นหนึง
สุมานี
ล็อตที่สี่นะครับล็อตนี้
สวัสดีครับ
เอามาต่อยสีซอยติโอ้มาต่อยมือเหล็ก
ห่อนเด้อ
เรียกว่า
มีวิธีอยู่ซ่อมสิ
อ่านะครับ
แต่ว่าไอ้ล็อตนี้เบิ่งทรงคนสิอวยแล้วล่ะ
แม่นบ่
พี่สีพอ
โอ้ยเดี๋ยวหนู
กล้วยกลับมาบ่
อวยแล้วยิ้ม
พากันหนีหมดแล้วเอาเอาออก
อ่าพี่ชัยเด้งแล้วเด้งแล้วอืมแจ้งแจ้งเตือนแจ้งเตือน
อืมอยากกินแล้วไหมพี่น้องครับหิวเขาอีกแล้วไหมชักกินเขามากบางอย่างนี่หิวอีกแล้ว
ลุงตุ้มตามลดความอ้วนอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมันเบรกอีกแล้ว
เบรกตลอดเลยกับตันเลย
ก็ต้องห้ามกินสิเบรกแล้วก็ต้องห้ามสิ
เออ
ถอยถอยถอย
ร้อยกินได้ปะครับ แอบกินได้ไหม
ถามกับตันดิถามกับตันดู
คนไม่เห็น
ไม่เป็นไรคนไม่เห็นแต่พูดไปขนาดนั้นเขาก็ต้องรู้อยู่ดี
มันเยอะมากนะครับเนี่ย
ตัวเองเห็นนะตัวเองเขินนะเขินตัวเอง
ใช่ ตัวเองเห็นแล้วมันก็จะเขินตัวเองกินเวลา
ทิติวัฒน์นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งวันใจพลังบวกมานะครับ อ่าคุณพฤกษกรนะครับคุณพฤกษานะฮะแรกแรกๆแอดไลน์
น้องมาต่อยมีหวีไหม
รักกันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบีมาให้
อยู่ลิ้นชักนั่นดี
หน้าบ่อาบทีวีผม
ขอบคุณครับแม่วรวีสู้ๆเด้อแอดครับ
นี่ไงคิดว่าแค่ไหน
รีบแก้แหละแก้แหละ
หวีมาให้ลุงนะลูก
หัวแข็ง
เริ่มจมละ
อันนี้นะเป็นส่วนตัวมันจะเป็นกลัวเขาที่เปิดสาธารณะ
ตอนนี้หอยนางรมมันน้ำแข็งละลายแล้วนะครับ
เอาไปเริ่มก็ขึ้นพัฒนาเขาที่เก่า
หอยนางรมหอยนางรม
แก้ไว้
แท้
ไม่สามารถ
นี่
ที่ไม่พอความจำเต็ม
หมับเข้าให้ครับเรียบร้อย
อืมลุงจะขึ้นไลฟ์นะครับ ดูท่าแล้ว
ลุงเสย
เขาเรียกว่ารอของขึ้นไลฟ์
ไปได้ยังไงนี่
นี่ครับ
ดูให้หน่อย
เบิ่ง
เป็นนี่เดียว
ลุงเสยผม
ไอ้ก้าวเป็นอีกแล้วเบิ่งให้เราไหม
นะเอียงเป็น
ล่างนี่ไหม
อุ้ยค่ะหวีผม
ล่างว่ามันเป็นแบบนี้
เนี่ยอย่างเท่อย่างเท่
บาทเลยคุณเป็นซิมซื่อๆเด้อ
ขนาดน้ำยังไม่อาบนะหวีขนาดนี้
เออ
เอ้าลุงดูกระจกมาเลย
ไม่ต้องดูก็รอ
อ๋อโอ้ยขึ้นแล้ว
อ๋อเหรอ
ขึ้นไลฟ์แล้ว
ไอ้เหี้ย
มันขึ้นไรบ่ฉันโพจังหวีเนาะ
<laughs>
เอฟซีของมาแล้วบอกเก้าสิบ
อัพแล้ว
วีโซ FC
หวีผมโชว์ FC นะ
ไลฟ์นี้น่าจะยาวจนหลับนะครับ ดูท่าลุง
แสดงว่าหวีผมนี่เจ้าจะอาบน้ำหรือไม่อาบ
อาบอยู่ครับ ไม่อาบเลยเหนียวขนาดนี้
พี่ชายอิ่มแล้ว
อาบก็ฮาเลยครับ
กินน้อยแถม
ลุงมีน้ำอุ่นอยู่
จังพง
ไม่อาบนอนมารับดอก
จะต้องลบอันนี้พร้อมนี่
บ่
ดูเหนียวขนาดนี้เนาะ
ในอะไรที่เราเห็นแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดบ่ได้เฮ็ดงานปูนอาจจะบ่อาบ
แต่มันเหนียวอีหลีเด้เนาะปูนเนาะ
ไอไอไอปูนมันแข็ง
เหนียว
ทั้งปูนทั้งกระเบื้อง
คือต้องโหลดมา
คิดเหลืองอันใด
มันปัญหาหมดนะนี่นี่
ว่าว่าไงครับเฮ้ย
จัดไปครับคืนนี้นะ ตามกระแสนะครับ ตามเทรน
คุณภาษา
จัดไป
นะเทรนนี้ยาวๆครับ
เบิ่งมาต่อยอยากเบิ่งมาต่อยผมก็
สองชั่วโมงเต็มนะครับ ถ้าใครมาดูแล้ว อย่าเพิ่งออกนะครับ เข้ามาทำไมไม่หล่อเหมือนก่อน
มันเต็มในนี่ก็มี
ผู้ใดวะสุภาพร
ว่าท่านได้อาบน้ำเขาบอก
โอ้ยอิ่มแล้ว
ทำไมไม่หล่อเหมือนเมื่อก่อนนับมือมันที่เถ่าไปนานแล้วครับบ่มีพอได้รอไปนาน
เก่าครับ
คุณตายสองห้าหนึ่งสองสวัสดีค่ะลุง สวัสดีครับ
เอามาได้อมาได้อ
สวัสดีครับรักเล่สวัสดีครับหนุ่มศรีรัตนะศรีสะเกตสวัสดีครับ สอดแจ้งครับ ตามไปครับ จัดไปมาจากชิดห่วยชิดก็ขึ้นบ่
ขึ้นอยู่ชลบุรีมั้ง
ก่อนสิเบิร์ดเลยพี่น้องกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่เคย ไม่เคยสนใจเลยคนนอนนาคนนั้นอ๋อขอบพระคุณครับ ดีแล้วครับ คุณอ่า อะไรนี่
ลุงพลขึ้นไลฟ์นะครับ
ขนอะไรนี่ขนงศักดิ์หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเออกดรายงานเขาอีกโอ้มือกันเนาะ
ชมผมเหรอครับหรือชม
สวัสดีค่ะแอดเอเชีย สวัสดีครับซันรพีพัฒน์ซันทีพีสกินมนโอม
กินหมูเหมือนกันนะโกโกไลท์ก็กินหมู
ติดดานคาลุงขอบคุณครับ
นุ่มมากครับ
เอเชียสยามชาแนลสวัสดีครับใจใกล้มือจุดธูปแล้วอ้าววันที่สิบห้าเปล่า
สิบห้าวันนี้ครับลุง
หวยออกวันไหนครับ
เจ็ด
หวยออกวันจันทร์
เจ็ด
ครับ
พรุ่งนี้สวดมนต์ครับ
อืม
สวดมนต์ไล่สัมภเวสีนะครับ
สวดมนต์จุดธูป
นะ สวดมนต์กรวดน้ำหยาดน้ำนะให้กับสัมภเวสี
กินกิน
ที่ไม่รักความสงบ
คุณพลอยชมพู
เราอยู่มองๆให้แม่ลุงอย่าอ่านคนป่วนนะคะ เรากันไว้
เหมือนไปเว้นแล้ว
ครับไม่อ่านครับ
พันไม่เห็น
แต่อ่านก็ให้เกียรติเขานะครับ เป็นการให้เกียรติกันเนาะ
แกจัดเรียงอันนี้ใหม่แก
หวยออกวันจันทร์ค่ะ
ดอกไม้นะ
วันนี้วันอะไร
วันเสา
เสาร์
เสาร์ครับ
หวยออกวันจันทร์อ่ะมันที่บอกหนึ่งเจ็ดอีกสบนะ
พอดีเขา
เออ คนพูดเยอะอยู่นะหนึ่งเจ็ด
หวยทำไมออกหนึ่งเจ็ด
วันเกิดลุง
อืม
ขอเรียกเรียกหน่อยลุง
ลุงไม่ทันอ่านเหรอซันเก่งเหรออ๋อคุณทอยเคเอสนะครับ คุณปนัดดาครับดับลุงเอฟซีลุงพล สวัสดีครับ คุณวันนา ใจพลังบวกขอบคุณครับโอ๊ตเชียงใหม่ สวัสดีครับ ลุงป้าสู้ๆเด้อ.